สบายดีพี่น้อง มาจ้า คือเก่า อ้วนลัวคือเก่าจ้าเพื่อนๆ เห็นบ่ ลาบຊີ້ນขมขม ขมอำลำจ้า นี่ ถอนก่อนจ้า ถอน ถอน ปื้ย นี่จ้า สุดยอด มาเด้อ มากินนำโบเด้อ นี่ ขมอำลำจ้าเพื่อนๆ แซ่บแท้แซ่บว่า ขมตายบ่เอาเรื่อง แซ่บกะลักกะด้อ แซ่บอะแท้ว่า สะระแหน่หรือว่าหอมลาบ ต้องกินกับลาบ แซ่บๆ คำใหญ่ๆ จ้า นี่ กัดหมากเผ็ดใส่แน่ ดับคาวจ้าเพื่อนๆ ดับคาว